ว้าว
ถั่วถั่วหวานงา
แป้งมันนุ่มแล้วมันไม่ร่วน
ต้องมาหากินอะไรที่แบบย่านที่เป็นอย่างเงี้ยย่านที่เป็นชุมชนชาวจีนอย่างเงี้ยมันถึงจะได้รสชาติแบบเนี้ย
ดูดีกว่าเดิม
กำแพงสีชมพูที่เราเคยบอกว่ามีตรงนี้พับฟรึบไปอะไรก็ได้
หายไปแล้ว เมิง
เมือง
ถึงแล้ว
ถนนแปลงน้ำ
วันนี้เรามา เอ็ม อาร์ ที ปลายทางของเราก็คือสถานีวัดมังกร ตอนนี้เราอยู่กันที่เยาวราช
ใช่ เยาวราชถนนแปลงนามอ่ะพอพูดถึงเยาวราชใช่ไหมแน่นอนว่าเราจะต้องมาหาอะไรที่
มาทำอะไร
เจ๋งๆ ที่นี่มีแต่ของอร่อย
อ่ะฮะ
อร่อยอย่างเดียวไม่พอเราต้องกินแบบอายุที่แบบไม่ต่ำกว่าร้อยปี
อายุคนขาย
ที่เนี่ยมันจะมีร้านหนึ่งเป็นขนมจีบโบราณร้อยปีแล้วก็แบบเสน่ห์ของเยาวราชอ่ะนอกจากของกินใช่ปะมันก็จะมีแบบ street art แบบจีนๆแบบนี้ที่แบบว่า
ถ่ายรูปหน่อยไหม
ให้เรามาแบบโพสท่า เอาตรงไหนจ๊ะ
ยืนค่ะยืนเลยค่ะ
โอเค
แชะแชะ
เออ เขาบอกว่าแปะเซียอะค่ะเขาจะเข็นรถเข็นเนี่ยมาขายอยู่ประจำหน้าวัดยวนหรือว่าวัดมงคลสมาคมซึ่งอยู่ทางด้าน
ไหนอะ
ขวามือนี่
ไม่ใช่ร้านแปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ร้านน้ำ
ไม่ใช่ แปะขายขนมจีบแปะไม่ได้ขายทุเรียน เรามาช่วงเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งแปะยังไม่มาระหว่างรอแปะเข็นรถเข็นมานะคะเดี๋ยวเรา กินน้ำเต้าหู้ก่อน
มีอะไรบ้าง
มีบัวลอยน้ำขิงมีแบบเต้าหวย
อืม ดุย แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
ภาษาคนแก่เขาเรียกว่าแก้วตาโบ
เจียปลาโบ
อ๋อ
เออ
ทำไมถึงเป็นแก้วตาโบอะคะ
ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ๋อ
หรือว่า
แต่คนแก่เขามาซื้อเขาบอกเอาแก้วตาโบเราก็จำเข้ามาไง
โอ้ยเอาอ่ะ
วันนี้ก็คนรุ่นใหม่ก็เรียกซาลาเปา
ถ้า แล้วถ้าตัวซาลาเปากับตัวปลาท่องโกะแบบนั้นเขามีความแตกต่างกันยังไงอะคะ
อ๋ออันนี้มันจะออกหวานค่ะอันนี้มันจะออกเค็มหน่อยนึงนะ
อืม อันนี้ที่สั่งไปก็คือน้ำเต้าหู้เย็นดอกอัญชัน มันมีความแบบข้างล่างน่าจะเป็นอะไรคาราเมล
น้ำ เอ่อคาราเมล
หรือเปล่า เฮ้ยแต่สีมันน่ากินมากเลยอะ
อันนี้เหมือนจะเป็นน้ำเต้าหู้ร้อนธรรมดาใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วนั้น
มันร้อนมาก
แท้แล้ว มันคือน้ำเต้าหู้ไข่ลวกค่ะ
เฮ้ยร้อน มาแล้วค่ะ
แก้วตาโบ
แก้วตาโบ อุ้ยร้อนอะ อ๋อมันก็ไม่โบนะ
มันเรียกว่า
อิ๋วจากกล้วยอิ๋วจากกล้วย
อิ๋วจากล้วย ภาษาจีนฮกเกี้ยนเรียกว่าอิ๋วจากโก้ย แต่จริงๆแล้วคำว่าปลาท่องโกะอะค่ะปลาท่องโกะมันคือขนมสีขาวลักษณะคล้ายถ้วยฟู
แสดงว่าทางชีวิตเนี่ยหนูก็ไม่เคยกินปลาท่องโกะเลยนะ
อ่ะใช่ มันคือ
กินแต่อิ่ว
อิ๋วจากล้วย
เนี่ยอิ๋วจากล้วย คือข้อมูลอะที่บอกว่าปลาท่องโกะกับอิ๋วจากล้วยปลาท่องโกะมันคือขนมชนิดหนึ่งสีขาวฟูใช่ไหมคะแล้วก็อันเนี้ยเรียกว่าอิ๋วจากล้วย ซึ่งคนขายสมัยก่อนอะเขาจะขายคู่กัน แต่เวลาเขาตะโกนขายอะเขาจะปลาท่องโกะขึ้นมาก่อน
อืม อื
แต่คนอะชอบกินอันนี้มากกว่า
ม
มันก็เลยแบบอ๋ออันเนี้ยคือปลาท่องโกะใช่
อืม
แปะมาแล้วทุกคน
ไหนไหนไหน
อะไรก็ได้
เมิง
มีลูกค้ามารอค่ะ
เฮ้ย
นี่ค่ะ
ว้าว
โอ้
ทองเหลือง
ทองเหลืองเป็นทองเหลืองนะคะ
ใช่เป็นไงทองเหลือง
อายุเท่าไหร่ซึ้งทองเหลือง
อ๋ออันอันนี้เพิ่งเพิ่งทำใหม่สิบกว่าปีเอง
อันนี้สิบกว่าปีนะ
อันอันอันเก่าเสียหมดละ
เสียหมดแล้ว
อาแปะขายหกสิบกว่าปีละ
ทำไมถึงต้องเป็นทองเหลืองอะคะแปะ
เสียหมด ตั้งแต่อากงทำมาเป็นทองเหลืองต้องตามทองทำตามตามอากงทำ
อ๋อ
มันช่วยเก็บความร้อนได้ดีกว่าใช่ไหม
แต่คนเรื่องด้วยใช่ใช่ครับ
ขนมจีบแปะทำไมถึงแบบขายดิบขายดีเขาบอกว่าอยู่ที่ไส้
อยู่ที่ไส้ฮะไส้คือว่าตอนตอนเย็นเอาแปะผสมกันลูกน้องผสมแล้วก็เข้าตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้เข้ามาห่อมันจะหมักไว้ก่อน
มันเป็นยังไงคะ อ๋อ
มันมันจะเหนียว
อ๋อ
มันมันมันจะแน่นเนื้อมันจะแน่น
เคล็ดลับก็คือต้องนำไส้ก็คือเป็นหมู
หมูมันแก้วกุ้งแห้งไข่เห็ดหอม
หมู
หมู
น้ำมันงา
หมักข้ามคืนไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืนเช้ามาค่อยปั้นห่อ
คั่นทิ้งไว้ อ่า ค่อยมาห่ออ่าค่อยมาห่ออ่าใช่
ทำไมแปะทำลูกเล็กเพราะอะไร
เพราะมันเนื้อมันแน่นจะทำทำใหญ่มันก็ไม่พอง เพราะมีเนื้อมันนิ่มๆมันจะพองพองง่าย
อืม ตัวแปะเสียนะคะขายมาหกสิบปีค่ะตั้งแต่อายุประมาณสิบแปดสืบทอดสูตรขนมจีบเนี่ยมา
ๆสิบกว่าปีละ
สามรุ่น
เกินหนึ่งร้อยปีอะ
ของที่ขาดไม่ได้ที่คู่กับขนมจีบก็คือน้ำส้มสายชูกับจิ๊กโฉซึ่งแปะเขาบอกว่าที่เนี่ยทำเองจิ๊กโฉก็คือแปะเคี่ยวเอง
ว้าม
อืม ไม่มัน ด้วยความที่แบบเป็นลูกเล็กทานง่ายมันคือพอดีคำอะค่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอแบบ
ที่เขาบอกว่าลูกเดียวไม่พอต้องขอเบิ้ลนะคะ
จิ๊กโฉก็คือดี
อืม
ไม่มีความ
ไม่เค็มจัด
ไม่เค็มเกินแล้วก็ไม่เปรี้ยวเกิน
แต่กินสามสิบลูกขนาดนี้เลี่ยนหรือเปล่าไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนจริงเพราะว่า ไอตัวน้ำจิ้มอะ น้ำจิ้มของแปะอะ มันดีมากจริงๆ เนี่ย ดูสิ
<coughs> คือจิ้มกินได้ตลอดอะ
ราคาขายปลีกเนี่ยคือลูกละสามบาทห้าสิบนะถ้าเอาหกลูกก็ยี่สิบเอ็ดบาท เราซื้อไปเรายังไม่กินวันนี้มันสามารถเก็บยังไงได้บ้างของ
มันต้องอย่างเย็น ต้องอย่างเย็นไปเข้าตู้เย็นอาทิตย์หนึ่ง
ได้อาทิตย์หนึ่งเลย
เออ
แล้วเวลาจะเอามามากินอีกครั้งหนึ่งทำยังไงคะ
แกแกแกจะมาคายนึ่งให้นึ่งมันนึ่งนึ่งร้อนกินได้
เอามานึ่งอีกทีนึง
ครับ
ก็คือสามารถซื้อแบบอย่างเย็นของของแปะที่มีแบบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อยังไงนี่ นี่อย่างนี้ลูก
เนี่ยมาซื้อแบบที่ยังไม่นึ่งอะค่ะ
อ๋อ
นี่ไม่นึ่ง
ซื้อแบบที่ยังไม่นึ่ง
แบบเนี้ย ได้เลย
และถ้าที่บ้านหนูไม่มีเตานึ่งหนูเข้าไมโครเวฟได้ไหมคะ
ได้หัวแม่ก็ได้จะนึ่งหม้อหุงข้าวก็ได้
จะนึ่งหม้อ
อ๋อ
ตอนเย็นเราเราเราหุง้ข้าวข้าวดีแล้วก็เอาจานใส่ขนมจีบไว้ไว้บนข้าวแล้วปิด
หุงข้าวก็ได
ไว้บนอ๋อ
ฝา มันร้อนร้อนอร่อย
ให้ละอุ
แม็กแม็กต้องผมน้ำเยอะเยอะยังไงก็สู้นึ่งไม่ได้
ค่ะ
นึ่งอร่อยกว่า
สำหรับคนที่อยากจะมาอุดหนุนนะคะ ถ้ามาก่อน สิบเอ็ดโมงที่แปะจะมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ่า
แปะจะขายอยู่ที่บ้านค่ะ บ้านอยู่ในชุมชนพิพากษาถนนแปลงนามนะคะ เข้าไปประมาณร้อยเมตร
ทำทำเออแล้ว
ค่ะอยู่ขวามือ
มาที่ขวามือประตูไม้เข้าไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ่า จะมีประตูไม้ก็คือถามคนในชุมชนก็ได้ค่ะว่ามาซื้อขนมจีบแปะเซียะบ้านหลังไหน
อ่าอ่าใช่
อันนั้นคือตั้งแต่ช่วงเก้าโมงครึ่งจนถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าหลัง สิบเอ็ดโมงแปะจะมาอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อ่าตอนนี้วัดยวนวัดยวนแปลงนามวัดยวน
ถ้าตรงนี้ค่ะ แปะจะขายวันละประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ คือตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสองเท่านั้น แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะขายหมดก่อน
หมดงานหมดก่อน
อาหารร้อยปีที่จะพาไปกินต่อไปเนี้ย อันเนี้ยคือมีขนมจีบแล้วเราจะขาดไม่ได้เลยคือซาลาเปา
ข้าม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  โอเคไปค่ะ
ที่เราจะไปเป็นครัวของที่เขาทำซาลาเปาค่ะ ที่นั่นอาจจะเป็นที่ที่แบบมีอุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะ เป็นของเก่าทั้งหมดเลย
อันนี้เหรอ และนี่ก็คือ
ครัวของก
กูลองูเปล่า
แป๊บหนึ่ง และนี่ก็คือครัวของกูหลงเปา
กูลองเปล่า
เซ็งเป็นรุ่นที่สามสี่ใช่ไหมคะรุ่นที่สี่
ใช่รุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่
อ่าค่ะซาลาเปาแต้จิ๋วเป็นยังไงอะคะ
คือหนึ่งมันอยู่ที่ไส้นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ไส้คือ ไส้จิ๋วเนี่ยยืนพื้นเนี่ยจะเป็นไส้ถั่ว
ไส้ถั่ว
ไส้ถั่วแล้วก็จะมีเผือกแล้วก็จะมี
ค่ะ
ฟักเชื่อมเหมือนทำขนมเปี๊ยะ
ค่ะ
ขนมเปี๊ยะนี่ก็ของแต้จิ๋ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หมูสับ
หมูสับซาลาเปาที่นี่เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสีขาวมันจะเป็นสีเหลืองนวล
ใช่ครับใช่ใส่มันเทศครับ
ๆอ่า
ใส่มันเทศ
ใส่เข้าไปในเนื้อแป้งเหรอะคะ
ใช่ผสมปนไปเลย
เป็นไส้เผือกที่นี่เนี่ยใช้เผือกกวนกับน้ำตาลเท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
มันถึงจะได้รสที่เป็นแบบเผือกแท้ๆ
ครับ
เนาะ
ทำไมต้องเอากระดาษรองอะคะ
ซาลาเปา
ใช่ทำไมซาลาเปาต้องมีกระดาษ
ต้องมีกระดาษ
ใช่
รอง
รอง
ใช่อันนี้สงสัย
เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีกระดาษ
ค่ะ
เออ
สมัยโบราณเลยเขาจะเอาผ้าผ้าบาง
ผ้าขาวบาง
ผ้าบางปู
อ๋อ
คือคือมันจะไม่ติด
อ๋อปูให้มันไม่ติดไทย
ไม่ให้ติด
อ่าถ้าไม่ติดไทย
ถาดตรงนี้อืม
ต้องเอามาพักไว้รอนึ่ง
ครับพอทำนี่เสร็จแล้ว ก็ใกล้เคียงละเดี๋ยวก็ต้องนึ่งละ
ก็คือนึ่งพร้อมกันหมดเลยอ๋อ
ประมาณอ่านึ่งพร้อมกันหมดเลย
อะไรก็ได้ เมิงชะดาและแรกก็คือ นี่ค่ะ กูหลงเปาซาลาเปาโบราณถึงแล้ว ความพิเศษของซาลาเปา กูหลงเปาอะค่ะคือเป็นแป้งที่เมื่อกี้เขาบอกนะว่าเขาผสมมันเทศ
มันก็จะมีความนุ่มความหอมในตัวอยู่แล้ว
เข้าไปด้วย ใช่มันก็จะหนึบๆแต่ว่าเดี๋ยวมันต้องชิมอะถ้าไม่ชิมก็ไม่รู้ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะว่าซาลาเปาแต้จิ๋วเป็นยังไง
ใช่ เอาลูกเล็กสี่ลูกไหม
โอเค
ลูกเล็กสี่ลูก
งั้นเอาลูกใหญ่เป็นซาลาเปาหมูสับไข่เค็มไหมหนึ่งลูกค่ะแล้วก็เอาลูกเล็กสี่ลูกคละกันเลย
ได้ค่ะ เป็นรุ่นที่เท่าไหร่ของกู่หลงเปาอะคะ
อ๋อมันเป็นลูกพี่ลูกน้องถ้าถ้านับแล้วอากูนั่นน่ารุ่นที่สี่แล้วอ่ะ
รุ่นที่สี่
อ๋อรุ่นที่สี่
อืม เออรุ่นที่สี่ มาตั้งแต่สมัยเดี๋ยวนะพ่ออาเหล่ากงก็คือทวดเขา
เหล่ากงทวด
ค่ะ
อ่ารุ่นทวดเขานั่นแหละ
จริงๆกู่หลงเปาแปลว่าอะไรอะคะคุณแม่
กู่หลงเปาก็คือซาลาเปาโบราณก็คือกู่แปลว่าเก่าโบราณใช่ไหมคะหลงก็คือเข่งไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
เข่งที่ใช้นึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ที่มา ใช่ใช่ใช่ ซึ่งถ้าเราไปเมืองจีนส่วนใหญ่พวกขนมซาลาเปาพวกที่ห่อแป้งอะไรเนี้ยเขาจะใช้เข่งไม้ไผ่ไงฮะ
อ
ค่ะ
แล้วก็เปาก็คือแป้งที่มันมาห่อไส้อีกทีหนึ่งนะคะ
ื ม อ่าโอเคแล้วร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหนคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเขาแบบคนที่ดูอยู่อยากจะตามมากินซาลาเปาแต้จิ๋วแบบนี้
อืมอืม อ๋อ ก็ถนนเจริญกรุงแยกหมอมีนะคะ อืมอยู่อยู่ตรงแยกหมอมีพอดีเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วปกติหน้าร้านตรงเนี้ยค่ะเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะเอ่อวันอาทิตย์หยุด
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ
อยากกินแล้วอ่ะ
จริงๆทำ
อ่าอันนี้ที่เราไปถ่ายกัน
กระดาษกินได้ปะ
กระดาษกินไม่ได้ จุดแดงจุดเดียวก็คือถั่วเหลืองถั่วถั่วหวานงา
แป้งมันนุ่มแล้วมันไม่ร่วน
ต้องมาหากินอะไรที่แบบย่านที่เป็นอย่างเงี้ยย่านที่เป็นชุมชนชาวจีนอย่างเงี้ยมันถึงจะได้รสชาติแบบเนี้ย
ค่ะเยอะ
มันจะกรอบนอกแล้วก็ข้างในมันยังนุ่มอยู่
อุ้ย ซาลาเปาทอด
ซาลาเปาอบ
อร่อยเอออันนี้เป็น
อ๋อซาลาเปาอบ
อบ
ว้าว
จุดที่มันอร่อยคือตรงตรงถ้าเป็นแป้งนะคือตรงก้นด้านล่าง
เป็น product ใหม่อีกลายหนึ่งที่แบบเอามา
อีกลายอีกลาย
เอาใจคนรุ่นใหม่ค่ะแบบว่า ซาลาเปานึ่งใช่ไหมมันก็จะนุ่มๆหนึบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอามาอบมันก็จะมีความกรอบ
ความกรอบของเขาอ่ะรู้สึกว่ามันจะมีความ healthy เพราะถ้าเป็นที่อื่นอ่ะถ้าเอาไปทอดอ่ะมันก็จะกลายเป็นน้ำมันแต่อันเนี้ยด้วยความอบอะค่ะมันก็จะไม่มีน้ำมันแต่มันก็จะได้
น้ำมัน
feel แบบข้างนอกกรอบแล้วก็เนื้อยังนุ่มอยู่เหมือนเดิม
ได้
อันนี้ไปอ่านมาจากไหนมาปะครับเนี่ย <laughs> ตรงเลย
ความเข้าใจตัวเองค่ะ
ทำความเข้าใจ
ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่อมน้ำมันด้วยฮะ
อะไรก็ได้
มึง
เมิง กินซาลาเปาสูตรร้อยปีมาแล้วเราจะไปหาเครื่องดื่มเย็นๆกินกันบ้างแต่ว่าจริงๆร้านนี้ค่ะเขาเนี่ยเป็นร้านเรียกว่าสภากาแฟของคนเยาวราชละกันเพราะว่าเขาเนี่ยเปิดตั้งแต่ตีสี่
เครื่องดื่ม
แล้วปิดช่วงค่ำๆเลยร้านนี้ตั้งแต่ปี
อ่าฮะ
สองพัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง
ดูดีกว่าเดิม
กำแพงสีชมพูที่เราเคยบอกว่ามีอยู่ตรงนี้พับฟรึบไปตอนนี้ได้ถูกเปลี่ยนเป็น
หายไปแล้ว
ภาพจีนโบราณแบบนี้ แล้วก็
บรรยากาศโต๊ะเก่าๆก็หายไปแล้วแต่
เป็น ใช่
โต๊ะเซตใหม่ที่มาลงอ่ะก็ยังดูมีความเป็นวินเทจโบราณอยู่
ใช
ก็คือยังคง่คอนเซปต์ที่แบบละเลาะ <laughs> ก็ยังคงคอนเซปต์ร้านร้อยปี
คอนเซ็ปต์ความเป็น ร้อยปีอ่าแล้วก็นี่ค่ะ เมนูมีชื่อที่เป็นแบบโบราณอยู่นะ หน่อข้าวคืออะไร
ยกล้อ
ทำไมต้องเป็นหน่อข้าวอ่ะยกล้ออย่างนี้ นมมรกต
เหงหญิงเหรอ
เห่ง
เหง
เห่งยิง
เห่งยิง
เหงหญิง
จากที่เราเคยมาถ่ายรายการกันตอนแรกอะในครั่วเขาจะอยู่ด้านหลังแต่พอ
ใช
renovate แล้วอะค่ะก็คือย้ายครัวมาอยู่ด้านหน้าแต่ signature ก็ยังอยู่นะเห็นถุงกาแฟโบราณปะ
ใช่ ใช่
เนี่ยก็ยังเป็นแบบใช่เป็นหม้อชงกาแฟกับถุงก็ยังอยู่เหมือนเดิม
เป็นหม้อชงกาแฟ อ่าใช่
และที่พิเศษไปกว่านั้นมีชั้นสองแล้วพี่ตัง
อุ้ยเก๋มากเลยแบบนั่ง
เราขึ้นไปดูกันปะไป
จิบ หน่อเข้าสวยๆ ไปค่ะ
อ่า
เฮ้ยร้านใหม่เฮ้ยนี่กำแพง
เฮ้ยกำแพงไง นี่ไงกำแพงชมพู
กำแพงยังอยู่ เราตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
กำแพงในตำนานนะ
จริงกำแพงในตำนานจริงๆ
กำแพงในตำนานยังอยู่
โอเคเข้าบนกัน
นี่เลย กระเบื้องโบราณนะจ๊ะ
เราเราขึ้นที่หลังได้ปะเราขึ้นก่อนได้
แก้วโบราณจริงๆ อันนี้คือแก้วที่เขาแบบใช้งานมาจริงๆ แล้วแบบหลายยุคหลายรุ่นแล้ว
อืม
ที่บอกว่าร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่ตีสี่ค่ะ เขาก็จะมีบริการอาหารเช้า แต่ว่าไม่ว่าจะคุณผู้ชมจะตื่นกี่โมง เพื่อนๆจะตื่นกี่โมงก็ตามอ่ะ ที่นี่เขาก็เป็น all day breakfast จะมาสี่โมงเย็นก็
ใช่
all day breakfast ได้
ติด แล้วก็อันนี้
แล้วก็อันนี้
เด็ดสุดคืออะไรนะ
อันนี้คือขนมปังปิ้งสังขยาไข่ค่ะ
อืมไข่จริงๆนะ
อืม
มันเนียนอะ
อืม
มันนุ่มมากเลย
มีความไข่ถึงเครื่องดื่มที่เราสั่งว่าอันนี้หนูก็สั่งเป็นชานมซีรอน
อือหือ
คล้ายๆกับชาเย็นค่ะไม่หวานมากอร่อย
อืมสั่งเมนูอะไรคะ
ของหนูเป็นบ๊วยมะนาวค่ะก็คือถ้าเจอร้อนๆมาก็สดชื่น
มันคือหน่อข้าวค่ะ หน่อข้าวคือเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของโอเลี้ยงค่ะ
หน่อข้าว
กับชาดำเย็น
หนูก็เลยจะกินอันนี้อะไรอะ
อ่ะ อันนี้คือเมนู
เมนูที่เราพูดกันข้างล่างตรงเคาน์เตอร์ค่ะ
ใช่
เก่ง
เห่ง
เท่ง
เห่งยิง
เขาบอกว่ามันคือน้ำอัลมอนด์อ่า
มันไม่ใช่นม
ใสไม่ใช่นมไม่ใช่นมแบบว่า
เขาบอกว่าเป็นน้ำ
มันจะมีความใสกว่านม แล้วก็
อ๋อ
อันเนี้ยเขาใช้การคั้น คั้นสด คั้นเมล็ดอัลมอนด์จริงๆอะค่ะ อะไรก็ได้
เมิง
ก็เต็มอิ่ม อิ่มแหละ ต้องอิ่มแหละยังไงก็ต้องอิ่มสำหรับสามร้านที่สามร้านที่เป็นร้านในตำนาน
ย่าน
อายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีในเยาวราชนะคะ
รวมๆกันสามร้านวันนี้ก็คือมากกว่าสามร้อยปีแน่นอน
สามร้อยปี คลิปหน้าเราจะหาอะไรเด็ดๆ สนุกๆ อร่อยๆ มาฝากกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ
แล้ว
อะไรมา <laughs> อะไรก็ได้
เมิง
เมือง